ขอกราบสวัสดีนะ วันนี้เราจะมาแต่งรถ10ล้อคันนี้เพิ่มนะ ก็อย่างนี้มันยังไม่หล่อมากพอนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มันยังไม่หล่อครับมันยังไม่หล่อมันยังไม่หล่อนะ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงไหนดี เป็นอะไรเขามาเจาะเจาะเจาะวะเนี่ย ขออภัยที่ไม่ได้ใส่เสื้อนะ ตั้งกล้องนะจะตั้งไปตรงนี้ นั่นน่าจะเห็นผมนะนี่ครับก็คันนี้นะเป็นไงนะ ก็ขออภัยที่ไม่ได้ใส่เสื้อนะ คันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ เป็นไงรถหล่อนะ ก็เดี๋ยวเราจะทำวันนี้เราก็จะทำข้างหน้าไปก่อนนะ เราแบบจะทำแค่หลังคาหมวกกันก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมหากระดาษมาก่อนชิ้นหนึ่งนะครับ ตัดเดี๋ยวเรา จะตัดออกมานะ เราจะทำลายหมวกนะ ไม่ใช่ผมว่าจะทำฝาดำไปเลยดีกว่านะอ่ะ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนทุกคนเปลี่ยนแผนทำฝาดำไปเลยดีกว่า เปลี่ยนแผนเลยเร็วขนาดนั้น เพราะว่าฝาดำท้ายมันสกปรกมากเลยนะ ผมพูดจริงๆนะมันสกปรกนะสำหรับคนที่ไปดูคลิปก็น่าจะรู้ละไอ้ถอดดำเรียบร้อยนะ ทุกคน สกปรกมากพอนะ อย่างนี้นะก็